สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา
ก็
ทำเรื่อง การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของไทเก๊กเรื่องของการยืนฟ้าดินนะคะกับอาจารย์ติ่งนะคะ
แม่ผมไม่รู้เรื่องคุยกับหมอ
อาอยากจะให้อาจารย์ติ่งเนี่ยคุยเรื่องราวของการยืน
จะพูด
ฟ้าดินเนี่ยว่ามีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็ อาการที่เกิดในขณะที่ปฏิบัติในเรื่องของการยืนฟ้าดินในครั้งนี้สวัสดีค่ะอาจารย์ติ่ง ไม่ทราบว่าได้ฝึกซ้อมของเรื่องการยืนฟ้าดินเนี่ยแล้วเห็นมีข่าวว่ามีเป็นลมหรืออะไรพวกนี้ค่ะสี่ครั้ง
เป็นลม สี่ครั้ง อ่า
มันเกิดจากการฝึกอยากอยากอยากให้ให้ให้ทำให้ดูเกี่ยวกับการฝึกอะค่ะว่า
เกิดข้างในเกี่ยวกับข้างใน
ค่ะ
เออแค่นี้เองคือนั่งให้ถูกที่
เป็นการฝึกยังไงอะคะ นั่งยังไงอยากอยากให้อาจารย์ติ่งสาธิตให้ดูนิดนึงแล้วเดี๋ยว
นั่งยังไงให้
เอ่อ
ค่อยให้หมอหยางอธิบายตามค่ะ
คือปกติเนี่ยของผมก็คือเวลาพอลำตาเนี่ย
เออ
คำพูดเป็นตัวนำนำนำเสรินเพราะว่าตาเนี่ยนำเสรินแต่คำพูดนำเสรินเพราะว่าสิ่งที่คำพูดนำเสรินเพราะว่าคำพูดเราทำให้เจกติ่งทำตามเราก็จะเชื่อมในลักษณะว่า อ่าหลับตา ยืนตรงนะแล้วก็จับความรู้สึกของกลางกระหม่อม
อาจารย์ติ่งด้วย
นะ
สองคนเลย
จับความรู้สึกของกลางกระหม่อม พอมีความรู้สึกของกลางกระหม่อมปุ๊บ เราก็เชื่อมต่อด้านล่างแล้วเชื่อมต่อด้านล่างก็คือหยงเฉียน จับความรู้สึกว่าขาเหยียบเต็มไหม คือเวลาพอเราหลับตาเนี่ยร่างกายมันจะแกว่ง ร่างกายมันจะแกว่ง คือสิ่งที่แกว่งเนี่ยเอ่อจิตมันยังไม่รวมเป็นหนึ่งคือมันจะยังไม่มีสมาธิเพราะนั้นสิ่งที่ก่อนเริ่มเดินปฏิบัติเนี่ยคือเวลามวยเนี่ยผมจะมีการหลับตาก่อนก่อนจะใครใครเอ่อก่อนที่จะใครสื่อเพราะนั้นเวลาพอช่วงเราหลับตาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นในจุด ของกลางกลางจักระกับฝ่าเท้าว่ามันเชื่อมติดกัน สิ่งที่เวลาพอมันเชื่อมติดกันปุ๊บเนี่ยเราถึงจะปล่อยสภาวะ ให้แรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะช่วยเราแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยคือเราไม่ต้องไปช่วยมันมันช่วยเราโดยโดยธรรมชาติคือมันดึงดึงในกายของเราลงมาซึ่งเวลาพอดึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะจับความรู้สึกของฝ่ามือที่มันมีวุบวุบวับวับอยู่ตรงตรงใต้ฝ่ามือนะฮะ
มือตรงนี้
แล้วไหล่ก็ทิ้ง ซึ่งเป็นการปฏิบัติตอนตอนช่วงก่อนจะจะลำมวยอันนี้พอพอนิ่งแล้วสสองตัวเชื่อมกันแล้วเนี่ยเราผ่อนเอวผ่อนเอวปุ๊บเราจับตรงหุยอินตรงใต้ก้นกบนะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ยืนในสภาวะที่สองขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นขาเดียวรับแรงโน้มถ่วงของโลกคือใต้ฝ่าเท้ากับกลางกลางจักระเชื่อมกัน แล้วค่อยๆวางแบบมีสติไม่ต้องรีบร้อน โดยยืนขาเดียวแบบนิ่งๆ แล้ววางไป แล้วค่อยๆเต็มฝ่าเท้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยฝ่าเท้าด้านหน้าเนี่ยโมเมนตัมมันขึ้นไปปุ๊บ เราผ่อนจากเอวด้านหลังเนี่ยก้นกบเนี่ยมันจะโดนเก็บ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 ขึ้นมานะฮะแล้วขึ้นมาถึงท้องน้อยพอถึงท้องน้อยหน้าขาด้านบนเนี่ยมันจะมีรับขั้วตรงนี้ตึงพอหลังจากรับขั้วตรงนี้ตึงปุ๊บเนี่ยกลางกระหม่อมฝ่าเท้าก้นกบสามตัวนี้เชื่อมกันกลางกระหม่อมก็เหมือนฟ้าอ่าใต้ใต้ฝ่าเท้าก็เหมือนดินนะหุ้ยอินก็เหมือนลำตัวเราที่พาแกนเราไปสู่ในสภาวะที่จะสมาธิเคลื่อนไหวหลังจากนั้นเนี่ยขาเดียวเนี่ยรับตำแหน่งได้เต็มที่ปุ๊บค่อยๆเปลี่ยนแรงค่อยเปลี่ยนแรงเต็มฝ่าเท้ามากขึ้นเต็มฝ่าเท้ามากขึ้นมาชนกลางกลางฝ่าเท้าเพื่อแยกให้เกิดสมาธิเป็นเสรินเปิดขั้วแค่นี้เองฮะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิบัติเดินเจริญสติแต่ว่าสิ่งที่เดินเนี่ยพอดีเจกติ่งคงมวยเขาบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังไม่ถูกผมก็ต้องใช้รายละเอียดของคำพูดพอรายละเอียดของคำพูดบางทีเก็บก้อนบางทีหน้าอย่าอย่าเกินมืออย่าล้นอย่างเงี้ยสิ่งที่พูดไปเขาทำตามคำพูดเรามันก็เกิดสภาวะอะไรอาเจก
ฮุบขึ้นมาเลย
อธิบายอธิบาย
มันไม่ถูกมัน
มันเร็วมาก
มีมีเสียงอะไรไม่รู้ฮุบมาถึงตรงนี้เลย
อ่า
ลม
โอ้
ลมตีขึ้น
ไม่ใช่
เตะขึ้น
ขึ้นกระหม่อม
ลม
ไม่ใช่มีลูกหนึ่ง
ไฟเป็นไฟ
เป็นไฟลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบาย
เตะ
เหมือน
ให้ฟัง
ขึ้นมา
ถ้าเปรียบเหมือนว่าธาตุธาตุแตกลมปราณแตก
ไม่ไม่ได้แตก
ไม่แตก
คือตัวนี้มันเป็นปานการเปิดการเปิดการเปิดไปผู้อีกการเปิดเหมือนอย่างเคยผมเคยคุยเรื่องนี้เมื่อเมื่อสองสามปีก่อนแล้วว่าไฟเนี่ยจริงๆเนี่ยน้ำมันข่มไฟแต่คราวนี้เราเอาไฟตัวนี้มาเบิร์นในการใช้น้ำแต่ว่ามันมีธาตุทองที่เป็นภาชนะกาน้ำที่รองไว้อยู่แล้วน้ำอ่ะไปอยู่บนกาน้ำซึ่งไฟตัวนี้อ่ะมันไปเบิร์นให้น้ำ
ไปลูกหนึ่งอ่ะลูกใหญ่เหมือนกันอ่ะ
เดือด
เนี่ยเดือดขึ้นแล้วน้ำตัวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาขึ้นมาเร็วมากสิ่งที่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยที่เจกติ่งบางคนขึ้นมาเนี่ยไม่เกิดสภาวะแบบเจกติ่งแต่ที่เจกติ่งที่เป็นสภาวะแบบนี้เพราะหนึ่งด้วยทุนของแกเนี่ยเป็นคนร่างกายพร่องแล้วแกมีความอยากอยากอยากได้ภายในซึ่งเวลาพออยากได้ภายในเนี่ยจุดที่แกเวลาเล่นเองแกจะเล่นไม่ได้แต่เวลาพอมาเล่นกับผมเนี่ยผมจะใช้คำพูดและใช้สมาธิกำกับในในในการเดินเดินสมาธิ
เจอ ด้วยพื้นฐานเดิมที่ดีอยู่แล้วพอมาเจอคำแนะนำที
อ่า คำแนะนำแล้วแกก็ทำตาม
่ถูกต้องแล้วปฏิบัติ
พอทำมาปุ๊บเนี่ยมันมันขึ้นเองคุณจะให้มันขึ้นเองก็ไม่ได้มันขึ้นตามสภาวะพอมันใช่ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นพอขึ้นปุ๊บเนี่ยพลังตัวนี้มันแรงมากพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจกติ่งรู้แล้วว่ามันเหมือนกับไฟมันปุ๊บหนึ่งเนี่ยร่างกายมันเพลียพอเพลียปุ๊บแกก็นั่งนั่งผมรู้ละเตรียมเตรียมเป็นลมแล้วคือพอมันดึงสภาวะทุนทุนกระเพาะเนี่ยมันโดนโดนดึงดึงดึงพลังงานพอไฟพอไฟปุ๊บเนี่ยพอมันเกิดปุ๊บเนี่ยมันดึงพลังงานแต่ว่าแต่มันมามาซ่อมแซมพลังงานนะตอนที่ดึงพลังงานก็คือเราเพลียเราจะเป็นลมหน้ามืดผมก็เอาซื้อสปอนเซอร์ให้แกกินพอสักพักหนึ่งแกก็ดีขึ้นกลับไปปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แกเป็นสภาวะนี้ทุกครั้งน่ะแกจะเหมือนกับว่าอยากหลับทั้งวัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากจากหยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นหยินเป็นสภาวะที่เกิดพลังงานอย่างเต็มเต็มพิกัดแล้วเปลี่ยนสภาวะเป็นหยินคือต้องการพักแต่พอตื่นขึ้นมาแกก็สดชื่นทุกครั้งเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย ที่แกมาฝึกกับผมอยู่ประมาณครึ่งปีกว่าเนี่ยแกเห็นสภาวะภายในทุกครั้งบางทีเอ๊ะทำไมมันมีเกิดภาวะแบบนี้ซึ่งมันเป็นรายละเอียดของความรู้สึกมันจะไม่ได้เป็นท่าทางเพราะถ้าเกิดเป็นท่าทางเนี่ยทุกคนก็รำมวยจีนง่ายๆแล้วมันก็เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกอ้วยขาอ้วยชิ่วเอาขาเตะไปเอามือแกว่งมาแต่ถ้าเกิดเราตามสภาวะคือเรามองสภาวะจากภายในรายละเอียดลึกๆค่อยๆผ่อน
อืม
มองจากภายในเดี๋ยวด้านบนด้านหน้าแล้วก็ด้าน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 นอกมันก็จะให้เห็นเองนะครับหน้าบนแล้วก็หน้ามันก็จะให้เห็นเองแต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกก็ในล่างจมพวกนี้มันก็จะอยู่อยู่ข้างในซึ่งนอกในเนี่ยสัมพันธ์กัน มันก็จะมีท่าท่าหนึ่งที่
ท่านี้ท่าท่า
ที่ค่อนข้างจะ
แค่นี้มันจะเห็นทั้งตัวไหมคะ
ดูเหมือนง่ายแต่ยาก
เห็นประมาณนี้เห็นทั้งตัวไหม
เพราะนี้เนี่ย ในจุดเนี่ย เราก้าวเนี่ย
ท่าก้าวเนี่ย
สี่สิบห้าองศา ขาเก้าสิบห้าองศาอันนี้สิบเซน
เออ
นะสกุยบีผาท่านี้ดูเหมือนง่ายๆจริงๆแล้วมันรับแรงขาเดียวค่านี้เนี่ยใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เองคือแค่แตะจริงๆเราไม่ได้ล้นเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เชื่อมฟ้าดินเนี่ยมันจะเชื่อมเห็นชัดเพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยแรงตรงนี้จะรับสภาวะของของแรงเต็มที่ เพราะยืนขาเดียวเนี่ยจะรับสภาวะของแรงเต็มที่เพราะนั้นสิ่งที่เชื่อมเนี่ยยงเฉียนจะมีน้ำหนักที่ชัดเพราะมันโดนทิ้งโดยได้ได้ขาเดียวอันนี้คือดินนะฮะปลายหุ้ยเนี่ยมันจะลอยมากเพราะว่าดินเนี่ยมันจมพอดินมันจมเนี่ยฟ้าเนี่ยมันลอยพอฟ้ามันลอยปุ๊บพอดินจมมากๆเนี่ยเราจะไม่เห็นฟ้าเพราะนั้นน่ะเราก็ผ่อนผ่อนปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะเปิด นะพอเปิดเนี่ยตามเป็นสันเห็นนะยืนยืนในลักษณะนี้เนี่ยแค่เชื่อมฟ้าดินเนี่ยคุณยืนได้ประมาณสักสองนาทีก็เก่งแล้วถ้ายืนถูกๆเนี่ยคือดึงดึงตรงนี้ขั้วตรงนี้พับเข้าเข้าไปข้างในขั้วพับไปข้างในตรงนี้เปิด นะขั้วตรงนี้จะลงขั้วตรงนี้จะลง
อยู่นี่เออเนี่ย
อ่าตรงนี้จะลงแล้วเปิด เวลาเวลาหมุนแกนเนี่ยเวลาหมุนแกนเนี่ย
ไอ้ลงลงลงหมุนหมุนหมุน
เคลื่อนเนี่ยเราอย่าใช้มือใช้ขั้ว
อ่า
นะใช้ขั้ว
อืม
ใช้ขั้ว เนี่ยใช้ขั้ว เอวหมุนใช้ขั้วขั้ว ผ่อนเอวผ่อนเอว วางเชื่อม เนี่ยวางเชื่อมขาชนกันเนี่ยนะ ยืนด้วยน้ำหนักที่เต็มเต็มฝ่าเท้า เต็มฝ่าเท้าโดยโดยที่แรงเนี่ยมันมันไม่ได้ตกไปแรงใดแรงหนึ่ง นะขาตรงนี้ยังเป็นอิสระขาไม่ได้จมหนักขาสามารถเปิดสี่สิบห้าองศาได้ โดยที่น้ำหนักเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าจมหนักปุ๊บเนี่ยขามันจะเปิดไม่ได้ตรงนี้เนี่ยมันต้องมีหลิงหัวเปิดสี่สิบห้าองศาเพื่อแรงเชื่อมแล้วดึงจากแกนขานี้ดึงขึ้นมา ไปเฮอเนียงซื่อดูเหมือนง่าย
ยาก
ถ้าตรงนี้ยาก
ยากมาก
ยากยากดู
เจอสภาวะเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยชี้ขึ้นมาปุ๊บก็เป็นลมได้
เนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้เองจากตรงนี้ขึ้นมา
มันจะขึ้นมามันมัน
ใช่
ตรงนี้
มันไม่ได้ง่าย
บุกถึงตรงนี้เลย
นะ พอปุ๊บขึ้นมามันก็เกิดเกิดทันทีขอให้มันถูกขอให้มันถูก
มาเร็วมากเลยลูก ลูกใหญ่ด้วยถ้าเล่นกับหมอนะ
ค่ะ
อ่าคือ
ลูกใหญ่ ถ้าเล่นเองนะลูกเล็กหน่อย
เล่นเองไม่เจอ
เล็กเล็กเล็กหน่อยเล็กหน่อยเจอแต่ลูกเล็ก
เล่นเองเจอยาก เล่นเองเจอยากเพราะว่าส่วนใหญ่จริตตัวเองอ่ะจะหลง
ลูกเล็ก ไม่หลงว่าอย่ามาแล้ว
ใช่
คืออ่าแล้วก็อยากมาอยากมาอยากเห็นอยากมา
อย่ามากลัว มาพบเห็นกลัว
ก็คือเวลาฝึกเนี่ยก็คือต้องผ่อนคลายแล้วก็เป็นอิสระแล้ว
นะ ใช่
สมองต้องพอ
ก็
มีสติ
ทุกอย่าง
มีสติ
พอทุก
สำคัญ
ค่ะ
อย่างเลย
เลยตรงตั้งแต่ไปวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยปกติเราก็มีสติเล่นอยู่แล้วพอไปวิปัสสนามาปุ๊บเนี่ยมันเห็นกายภายนอกแล้วก็เห็นจิตภายในเพราะว่าจิตภายในมันอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึก
ค่ะ
นะฮะกายภายนอกมันเป็นตานอกเห็นกายภายในเราต้องใช้จิตสัมผัสในความรู้สึกต้องเรียกว่าจิตสัมผัสในความรู้สึกแล้วตรงนั้นน่ะในความรู้สึกเราห้ามใช้ความคิดไปปรุง ถ้าความคิดไปปรุงมันก็จะหลง ถ้าเราใช้จิตสัมผัสในการรู้เนี่ยมันรู้ตามความเป็นจริงตรงนั้นมันจะละเอียดส่วนใหญ่คนแล้วนะพอเห็นภายในจะใช้ความคิดจะไม่ใช่ความรู้สึก เพราะนั้นความรู้สึกกับความคิดแยกกันแต่มันจะใกล้กันมากมันมันกลืนเหมือนเหมือนเป็นตัวเดียวกันแต่ส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยร้อยละเก้าสิบเป็นความคิด
ใช่
ความรู้สึกนี่มันเป็นสภาวะที่จับต้อง
อุ่นทั้งตัวเลยอุ่นทั้งตัวเลย
จับต้องได้ในในความรู้สึกจริงๆ
อุ่นไหม
ใช่
ในความรู้สึกจริงๆเพราะพอเล่นถึงเนี่ย
อุ่นนะ
มือจะอุ่นผิวจะเย็น
อุ่นทั้งตัวเลย
คือในหลักของไทเก๊กเราไม่ได้เอาตำรามาอ่านเพื่อ
นี่เนี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่จับตรงนี้
เราเราไม่ได้เอาตำรามาอ่านเพื่อเพื่อจะให้สอดคล้องกับบัญญัติ
เยี่ยมข้างนี้ข้างนี้ข้างบนเลย
ข้างบนเย็น
นะ
แต่
ค่ะ
เออเห็นไหม
แต่แต่สิ่งที่เราจะเอามาเชื่อมทฤษฎีแพทย์จีนก็คือ
ใช่
ศีรษะเย็นมือเท้าอุ่นผิวผิวเย็นผิวด้านนอกเนี่ยกับเย็น
ผิว
นะแล้วก็มือเนี่ยอุ่นสภาวะมันแยกหยินหยางสภาวะแยกหยินหยางมันมันเชื่อมต่อมันเป็นออโต้ด้วยเราจะไปใจใช้ชี่เนี่ยมันอาจจะใช้ได้บางคนใช้อี้ใช้อี้ทำให้มืออุ่นได้แต่บางทีเนี่ยคำว่าซุนชี่จือหยานคือเป็นพลังธรรมชาติเราเหมือนคนปกติเราไม่มีอภินิหารคนส่วนใหญ่จะมองเรื่องไทเก๊กเป็นอภินิหารแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ท่านอาจจะมีในเรื่องของอิทธิฤทธิ์แต่ท่านพยายามปิดตรงนี้ไม่ให้เกิดในเรื่องของการหลงรู้เพราะจริงๆถึงมีก็เป็นเรื่องปกติ แต่เขาไม่กลับไม่ไม่แสดงอภินิหารด้วยซ้ำไปกลับจะเป็นสภาวะที่ปกติสิ่งที่เราอยู่ปกติอ่ะบางครั้งเนี่ยคนคนส่วนใหญ่อ่ะจะมองว่าผิดปกติเพราะเราปกติในสิ่งที่เขาไม่รู้ คือเราปกติในสิ่งที่เขาไม่รู้แต่คนอื่นเนี่ยพอเขาไม่รู้เขากลับหลงรู้ว่าโอ้โหตรงนี้มันดียืนผลักไม่ไปเฮ้ยทำไมหมุนเกลียวเบาๆปุ๊บทำไมตัวเอ็นไปละเพราะว่าเขาไม่รู้กับการยืมแรงแกนโลกเขาไม่รู้จักการยืมยืมเอ่อฟ้าในลักษณะหลิงหัวคือเบาเบาเหมือนแบบ เอ่อบางอย่างเคยเห็นเอ่อปักในลักษณะของ เชือกแล้วเป็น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 กระดิ่งบางครั้งเนี่ยเชือกเส้นเดียวอ่ะทำไมมันนิ่ง
ลูกดิ่ง
ห้อยไปห้อยมา
แต่กระดิ่ง
อ่าแต่กระดิ่งเนี่ยมันดูหนัก
กับ
แล้วเชือกเส้นเดียวเนี่ย มันสามารถเนี่ยแรงลมเนี่ยมันพัดทำให้กระดิ่งไหวแต่เชือกยังอยู่ในแนวนิ่ง
ยังตรง
เพราะนั้นคุณมองสภาวะนั้นให้เชื่อว่าเชือกมันทำไมไม่งอเหมือนกับไอแรงแรงดิ่งเพราะนั้นแรงดิ่งตัวนี้เนี่ยก็คือแรงจม พอแรงจมปุ๊บไอหลิงหัวเนี่ยคือแรงที่โดนผูกอยู่ด้านบนที่เขาบอกว่าเอาเอาเชือกห้อยหัวจริงๆสภาวะคำพูดกับสภาวะที่มองในการปฏิบัติต่างพอเรามองสภาวะปฏิบัติเราสามารถอธิบายในในอุปมาอุปไมยที่มองในเชิงเปรียบเทียบได้ชัดเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะไม่ได้สอนให้เอ่อเป็นตายตัวท่านสอนเป็นปราชญ์ท่านสอนเป็นปรัชญาท่านสอนเป็นในความสติรู้พอสติรู้บางทีแค่คำอุปมาอุปไมยก็สามารถเกิดฌานได้ นะครับอันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มจะฝึกภายในเพราะว่าผมเห็น ในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ร้อยละแปดเก้าสิบก็ส่วนใหญ่จะชอบเอาท่าทางพอจบท่านี้ก็เปลี่ยนเป็นเก๊กนู้นจบเก๊กนู้นก็จะเปลี่ยนเป็นดาบเป็นพัดซึ่งสุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยเราอยู่กับตัวเองเพราะนั้นในจุดนี้เนี่ยผมก็สมัยก่อนผมก็มีนะชอบพัดชอบดาบชอบทองชอบอะไรแต่สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวนี้มันยุคมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะคนมันดูแลเรื่องสุขภาพมากขึ้น นะเพราะนั้นเราอยู่กับตัวเองอะดีที่สุดอย่าไปหลงรู้มากเกินไปนะครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะหมอหยางค่ะในวันนี้